สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าหลายท่านนะคะ สงสัยว่าทำไมยืดผมร้านนี้ทำไมสวยทั้งที่ผมนะคะ สุขภาพไปไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ ก็คือคุณลูกค้าของพี่ปุ๊กนะคะ ก็คือโคนเนี่ยผมเขาแข็งแรงหยิกหยักโศกมากนะคะ แล้วก็ปลายเนี่ยก็คือว่ามีเชื้อเก่าที่ยืดผมแล้วนะคะ พี่ปุ๊กจะใช้เทคนิคแบบนี้ทุกคนขานะคะ ตรงบริเวณโคนจนถึงกลางผมเนี่ยนะคะ บริเวณโคนจนถึงกลางผมเนี่ยพี่ปุ๊กจะยืดนะคะ จะยืด แต่ว่านะคะพอเสร็จแล้วนะคะ ช่วงระหว่างตรงกลางไปถึงปลายผม พี่ปุ๊กจะทำเคราตินค่ะ ทุกคนขานะคะ ยืดผมเนี่ยความตรงจะมากกว่า แต่การทำเคราตินเนี่ยผมจะเรียงเส้น และทำให้สุขภาพผมดี เดี๋ยวคุณลูกค้าทุกท่านมาดูนะคะว่าสภาพผม before เป็นแบบนี้แล้วขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง และผมที่ออกมาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็นิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะหลังจากการยืดผมเสร็จปุ๊บ เราจะต้องมีการโกกยืด ฉะนั้นการโกกยืดของพี่ปุ๊กนะคะ พี่ปุ๊กก็จะใช้สูตรของการที่เติมเม็ดสี ก็คือ Color Treatment สีนะคะ เข้าไปโดยที่ไม่ได้ใช้ไฮโดรเจน สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคือผมด้านบนจะตรงนะคะ ตรงมาก แล้วก็ช่วงบริเวณกลางถึงปลายผม ผมจะเรียงเส้น และพี่ปุ๊กจะให้ความชุ่มชื้นกับสีผมด้วยการเติมเม็ดสีเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะลงน้ำยายืดบริเวณตรงโคนนะคะ พี่ปุ๊กจะทิ้งไว้ประมาณ 20-25 นาทีแล้วก็เช็คความยืดหยุ่นนะคะ เน้นนะคะว่าสภาพผมเวลาที่เราลงยืดจะต้องแข็งแรง แล้วก็มาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเป่าผมให้หมาดนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวลงเคราตินค่ะ พี่ปุ๊กลงน้ำยายืดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำเคราตินเห็นไหมคะทุกคนขานะคะ สภาพผมเนี่ยคือพี่ปุ๊กบำรุงไปรอบนึงแล้วก็ลงน้ำยายืดตรงโคนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีเกล็ดผมที่ทำให้ผมชี้ฟู และทำไมพี่ปุ๊กไม่ยืดต่อนะคะ การที่เราทำเคราตินตัวนี้จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่า1คือรักษาผมเสีย และสามารถทำให้ผมเรียงเส้น อายุงานอยู่ได้ถึง 3 เดือนนะคะ แต่คุณลูกค้าห้ามไปทำสีไปทำเคมีนะคะ มันจะเก็บพวกเส้นผมเนี่ยนะคะ เรียงเส้นได้ดีมาก และเวลาที่เราเป่าลมเย็นหรือลมร้อนนะคะ ผมจะเรียงเส้นไม่ต้องไดผมได้ผมเลยค่ะทุกคนขานะคะ เห็นไหมคะดูสภาพผมนะคะ ลงแบบนี้ยังไงก็สวยค่ะ ขั้นตอนต่อไปตัวนี้พี่ปุ๊กจะลงเคราตินนะคะ เคกอสสีม่วงนะคะ ลงบริเวณนะคะ ไม่ต้องไปเน้นตรงบริเวณโคนมาก เพราะว่าเราลงน้ำยายืดไว้แล้วนะคะ ก็คือลงนะคะตัวเคราตินนะคะ แล้วก็หวีให้ทั่วทุกคนค่ะ ทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณสัก 15-30 นาที ผมคุณลูกค้านะคะจะมีบางช่วงที่แข็งแรง แล้วก็บางช่วงที่อ่อนแอนะคะ ต้องระวังใช้ตัวทิศผสมด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือพี่ปุ๊กเอาลูกค้านะคะ ไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาด เป่าผมให้แห้ง แล้วก็มาหนีบนะคะ หนีบเหมือนกับหนีบยืดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เน้นบริเวณตรงโคนนะคะ แล้วก็หนีบตรงโคนจรดปลายเห็นไหมคะว่าสภาพผมจะมีความมันเงานะคะ แล้วบริเวณที่ผ่านการฟอกผมสุขภาพผมยังดี
เทคนิคนะคะ เวลาที่เรายืดผมนะคะ แต่ว่าได้สีด้วยไม่ใช้ไฮโดรเจนทำอย่างไรคะ วันนี้นะคะพี่ปุ๊กชัดนะคะของเวลล่านะคะ แล้วก็ใช้นะคะ สีส้มกับสีแดงนะคะของ ktwo เนาะนะคะ แล้วก็นี่พี่ปุ๊กใส่เลยนะคะ ตัวนี้พี่ปุ๊กใช้ตัวสีส้มนำเพราะว่าคุณลูกค้าชอบสีส้มนะคะ แต่ว่าพี่ปุ๊กใช้สีแดงเพราะว่าให้มันไปเบรกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำยาโกกยืดนะคะ น้ำยาโกกยืดเพื่อจะใช้ล็อกนะคะที่เรายืดนะคะ ก็คือสัดส่วนนะคะพี่ปุ๊กใช้นะคะ ตัวโกกเยอะแล้วก็ใช้เม็ดสีนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ สีตัวนี้นะคะมันจะทำให้ผมนะคะ ได้รับเม็ดสีทุกคนค่ะบริเวณที่สีผมซีดจางแบบนี้นะคะ มันจะได้เม็ดสีมันจะทำให้สีผมเนี่ยนะคะ อิ่มแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นประกายสีจะแน่นขึ้นนะคะ สูตรนี้ใช้สำหรับการที่เราทำเคมี แล้วก็ไม่ใช้ไฮโดรเจนนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ผมเสียแต่อยากได้สีนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ได้ค่ะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะพี่ปุ๊กผสมนะคะ Color Touch นะคะของเวลล่านะคะ สีส้มแล้วก็นะคะ Color Treatment นะคะของ ktwo สีแดงแล้วก็สีส้มนะคะ Color Treatment สีนะคะของ ktwo นะมีทั้งหมด 8 สี มี 2 ไซส์ ไซส์เล็กขนาด 100 ml ไซส์ใหญ่ 500 ml นะคะ สามารถไปใช้กับสีผมที่ลูกค้าซีดจาง เหมือนเป็นการเติมเม็ดสีแต่ได้ความนุ่มรื่นนะคะ แล้วก็เงางาม สามารถทิ้งไว้ 15-20 นาที บอกไว้เลยนะคะว่าสามารถลงได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการนะคะ ตัวนี้พี่ปุ๊กผสมนะคะ คู่กับโกกเห็นไหมคะว่าโกกนะคะ อันนี้ลูกค้าผมเส้นใหญ่เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาที แล้วก็หวีนะคะ ค่อยๆหวีให้เข้ากัน ระวังด้วยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ผมเสียค่อยๆ
เสร็จแล้วนะคะ ผมสวยไหมคะ แล้วผมสุขภาพดีมากนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โหว้าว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 นะคะ โอ้โห ทุกคนดู สวยมากนะคะ สวยมากดูฝั่งนี้นะคะ สวยมากแล้วครับผมนะคะ ดีมากเลยนะคะนี่